สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีในช่องยายอ้อยมาแล้วมาแล้ว วันนี้เรามาทำคลิปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือรสเป็นเส้นวุ้นเส้นพี่น้อง พี่อ้อยไม่คิดว่า เส้นมันจะอืดขึ้นมาได้อย่างนี้ พี่อ้อยเป็นคนชอบกินเส้นวุ้นเส้นมากๆ อันนี้เป็นเส้นสายแก้วเนาะ พี่อ้อยก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆกินว่า พี่อ้อยชิมแล้วแหละ สุดยอด พี่อ้อยเป็นคนชอบกินเส้นพี่น้อง อันนี้รสเดิมแต่ว่าเป็นเส้นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น พี่อ้อยจะไม่ให้เห็นหน้าพี่อ้อยหรอก <laughs> พี่อ้อยกินมุมมามพี่น้อง มาเรามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือรส มากินไปด้วยกัน แล้วก็ใส่ผักกั้นจอง ทีแรกก็กินไม่เป็นหรอกใส่ผักอันนี้พี่น้อง พอไปร้านก๋วยเตี๋ยวเขาลวกมาให้ เอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันอร่อยวันนี้ขอแหกกฎหน่อยนะ ด้วยการกินเนื้อ เพราะว่าไม่มีอะไรจะใส่ พอดีลูกสาวต้มเนื้อเปื่อยไว้ <laughs> ก็เลยเสร็จเราเลยพี่น้องจ๋า ก็เลยเสร็จเราเลย มันเส้นเหนียวนุ่ม <coughs> เหนียวนุ่ม อร่อย มันเข้ากัน เข้ากัน กับผักกั้นจอง ผักพาย คนอีสานเอิ้นผักพายพี่น้อง ข้อยสิบ่ให้เห็นปากข้อย <laughs> เราเห็นเขาทำคลิปกินลงในช่อง YouTube เนาะ ก็กินน่าอร่อยอร่อยมากมาก แล้วก็ทำเยอะด้วย โอ้ยพี่อ้อยกินไม่หมดหรอกขนาดนั้น มันต้องมีกะปินะ กะปิมะกล้วยกินกับผัก โอ้กับพริกจี อย่าลืมซื้อหามากินเด้อพี่น้อง สั่งผ่านช่องทางพี่อนุวัฒน์01กดไปช่อง YouTube อนุวัฒน์01หรือว่าจะบอกว่าสั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวแน่ ที่ช่องยายอ้อยเพิ่นแนะนำนะครับว่าซั่น10ซอง350ห่อละ35บาทพี่น้อง ฟรีค่าส่ง ถ้าสิสั่งมาขายสั่งยกลังพี่น้อง ก็สิได้ในราคาถูกลังหนึ่งมี100ห่อ ลังหนึ่งก็สิราคาถูกลงมาอีกพี่น้องสั่งมาขายโลด พี่อ้อยขายเบิดแล้ว ขายเบิดแล้ว ใครๆเขาก็ว่าอร่อย เบิดบ่น้อพี่น้อง ทรงบ่เป็นตาเบิดแท้ <laughs> ใส่ผักหลายแม่นหยังดอก ผักมัดละ 10 บาท ใส่เป็นครึ่งหนึ่งเอาโลด มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี เฮาเติมแค่พริกป่น น้ำส้ม รสชาติเขาเฮ็ดมากลมกล่อมแล้ว รสชาติกลมกล่อม แต่พี่อ้อยคิดว่าพี่อ้อยน่าจะไม่กินไม่หมด แต่ต้องท้าวกินเส้นให้มันเบิดก่อนพี่น้อง เส้นมันอืด เป็นวุ้นเส้น เส้นแบนเด้อ